ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะครับผม ยุคนั้นจะเป็นยุคที่เรียกว่า Baby Boomer ก็คือรุ่นปู่ย่าตายายนะครับ ก็คือเป็นยุคยุคที่ คนแต่งงานแล้วก็มีลูกจำนวนมากนะครับ มีกันเป็นแบบสิบ สิบคนนะครับ แต่พอกลับมาที่ยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับจำนวน ลูกนะครับผมที่มีอยู่น้อยลงนะครับผม บางคนก็ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกแค่คนหรือสองคน หรือหลายคนก็ไม่คิดจะมีลูกเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลหลักๆนะครับผมทั้งหมดสามข้อว่าทำไมเราไม่ควรมีลูกครับ เหตุผลแรกที่เราไม่ควรมีลูกก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ เพราะว่าการมีลูกหนึ่งคนเนี่ยนะครับ คือเหมือนกับคนหนึ่งคน เอาง่ายๆนะ คนเราก็ต้องทำงาน ทำงานหาตังค์เพื่อเอามาเลี้ยงตัวเองนะครับผม เอาเงินมาใช้ในการทำชีวิตประจำวันอ่ะ คือเราก็ต้อง คือชีวิตของเราอ่ะก็ต้องใช้เงินเนาะ ไม่ว่าจะเป็นใช้เงินซื้อของใช้ ใช้เงินซื้อของกินอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราไม่มีเงินนะครับผม เราก็จะแบบว่าจะใช้ชีวิตลำบากหน่อยนั่นเองครับผม การที่เรามีลูกเพิ่มหนึ่งคนนะครับผม คือหมายความว่าเราก็ต้องเอาเงินของเราอ่ะส่วนหนึ่งไปให้กับลูก ลูกตั้งแต่โดยปกติแล้วอ่ะ เราเลี้ยงเด็กใช่ป่ะ เด็กตั้งแต่อายุศูนย์ถึงยี่สิบปีอ่ะ คือเป็นวัยเรียนนะครับ วัยเรียนหมายความว่าก็คือเป็นวัยที่แบบว่าเราก็ต้องเลี้ยงดูเขา เขายังหารายได้ด้วยตนเองไม่ค่อยได้นะครับผม ซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องเอาเงินส่วนของเราเนี้ยนะครับผมไปให้อีกคนนึงเหมือนง่ายๆนะ คือเราทำงานใช่ป่ะ ปกติเราทำงานแล้วเลี้ยงปากท้องตัวเองอ่ะแทบจะไม่พออยู่แล้ว แต่พอเราเอาเงินตรงตัวเองนะครับผมมาแบ่งแบ่งครึ่งนึงให้กับลูกตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เราก็ต้องทำงานหนักขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับผมก็มีเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกนะครับผมไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับผมมีอะไรบ้างค่าอาหารค่าของกินค่าของใช้ ค่าของเล่นอะไรประมาณนี้ของเด็กแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการศึกษานะครับผมก็คือค่าค่าเรียน ค่าเล่าเรียนของเด็กนะครับผมค่าที่แบบว่าค่าเทอมนะครับผมจ่ายค่าเทอมค่าเรียนพิเศษอะไรประมาณนี้รวมถึงว่าถ้าลูกไม่สบายก็ต้องแบบว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้นะครับผมถ้ารวมๆเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมก็หลายล้านบาทนะครับผมตั้งแต่ลูกเด็กจนโตจนโตนะครับผมซึ่งถามว่าถ้าเราเลี้ยงตัวเองแล้วรู้สึกว่าเออเราแบบว่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนอะยุคนี้คือแบบว่าเป็นยุคที่งานหายากเนาะก็คือเราทำงานหาตังค์แล้ว ให้ตัวเองใช้อะแทบจะยังไม่พอเลยนะครับผมแล้วเราจะเอาเงินตรงนี้นะครับผมแบ่งให้ลูกของตัวเองทำไมในเมื่อเรายังเลี้ยงตัวเองไม่รอดเลยนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภาษีนะครับผม คือเรารู้ว่าการมีลูกนะครับผม มันจะสามารถช่วยลดหย่อนภาษีได้นะครับผม แต่ยังไงก็ตามเมื่อลดหย่อนภาษีแล้วนะครับผม การเลี้ยงดูลูกก็ยังคงมีค่าใช้จ่ายที่เยอะมากอยู่ดีนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าเราตังค์ใช้แทบจะไม่พอแล้ว เราจะมีลูกไปทำไมล่ะครับ เหตุผลที่สองที่เราไม่ควรมีลูก นั่นก็คืออิสระในการใช้ชีวิตครับ เพราะว่าตอนที่เราทำงานใช่ป่ะ เราก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็พักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นการนอนอยู่บ้าน ดูหนังฟังเพลง หรือแม้กระทั่งว่าการไปเที่ยวนอกสถานที่ การสังสรรค์ต่างๆครับ พอเรามีลูกแล้วนะครับผม นั่นหมายความว่าเราต้องเจียดเวลาส่วนหนึ่งนะครับผม ในการทำกิจกรรมของเรา ในการพักผ่อนของเราเนี่ยนะครับผม ไปให้กับลูกนั่นเอง หมายความว่าเราก็ต้องแบบว่าเลี้ยงดู คือเราต้องเอาเวลาพวกนี้นะครับผม มาใช้ในการเลี้ยงดูลูก ซึ่งมันก็ต้อง มันก็ใช้เวลาในชีวิตค่อนข้างมากนะครับผม โดยเฉพาะในช่วงของทารกเนี่ยนะครับผม นั้นวุ่นวายมากๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการป้อนข้าวเด็ก การให้นมเด็กอะไรประมาณนี้นะครับผม เรื่องของอาหารเสริมอะไรประมาณนี้นะครับผม กล่อมเด็กนอนด้วยนะครับผม ในยุค ในรู้ ในเรื่องของเด็กทารกเนี่ยนะครับผม มันจะน่ารำคาญมาก เพราะว่าเด็ก เด็กทารกเนี่ยนะครับผม มันต้องร้องอูแวอูแวตลอดเวลานะครับผม เราก็ต้องแบบว่ารับมือกับการที่แบบว่าเด็กร้องให้ได้ตลอดเวลานะครับผม อันนี้คือเรื่องของเด็กวัยทารก ส่วนเด็กในวัยเรียนนะครับผม เราก็ต้องแบบว่าส่งเด็กไปเรียนหนังสือ ส่งเด็กไปเรียนพิเศษ หรือส่งเด็กไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับผม ตามวัยของเด็กนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เสียเวลาอีกนะครับผม หรือว่าตอนกลับมาบ้านนะครับผม เราก็ต้องเสียเวลาในการสอนเด็กในการทำการบ้านด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งของพวกนี้นะครับผมก็ทำให้เราเสียเวลาในการใช้ชีวิตของเรานะครับผม เพราะว่าเราต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตนะครับผม ไปให้กับลูก รวมถึงว่าเราก็ต้องแบบว่าเอาเวลาพวกนี้นะครับผมไปแบบว่าตามไปในการแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกับลูกด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆ หรือแบบว่าการพาเด็กไปซื้อของเล่น การพาเด็กไปซื้อในของที่เด็กอยากได้ รวมถึงการพาเด็กไปเที่ยวนะครับผมในสถานที่ที่เป็นสำหรับเด็กยกตัวอย่างเช่นสวนสนุกหรือแบบว่าสนามเด็กเล่นที่เด็กชอบอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ไม่ใช่สถานที่ของผู้ใหญ่นั่นเองครับ และเหตุผลที่สามที่เราไม่ควรมีลูกก็คือการมีลูกนั้นนะครับผม คือ ในยุคปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยุคที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับผมสภาพแวดล้อมในปัจจุบันนี้ถ้าเทียบกับในอดีตนะครับเอาง่ายๆนะถือว่าสภาพแวดล้อมในปัจจุบันอ่ะมันจะย่ำแย่กว่าในอดีตนะครับในปัจจุบันเนี้ยนะครับผมมีทั้งโรคระบาดอย่างเช่นโรคโควิด สิบเก้า เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผมเรื่องของภาวะโลกร้อนปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับผมคือปัญหาพวกนี้นะครับผมมันก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละนะครับผมแต่ก็มันก็คือปัญหาที่แบบว่าส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราอย่างมากเลยนะครับผม การที่ทำให้ คือการสร้างเด็กขึ้นมานะครับผมการทำให้เด็กเกิดขึ้นมานะครับผมก็จะทำให้เด็กได้เจอสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่แบบนี้ ให้เด็กเจอสภาพแวดล้อมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้คือแบบว่าเราสร้างคนเพื่อให้คนมาพบกับสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้อย่างไงครับ รวมถึงที่ว่ารวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราแบบว่า ไม่ค่อยมีเงินอ่ะ คือเราสร้างเด็กขึ้นมาในครอบครัวที่ยากจนคือเราจะแบบว่าเราจะสร้างเด็กขึ้นมา ให้เด็กอ่ะได้ใช้ชีวิตแบบยากจนไม่มีอะไรจะกินได้ไงครับผมคือเด็กมันก็คือคนคนหนึ่งนะคือถ้าเราจะให้มันเกิดขึ้นมาก็ต้องให้มันเกิดขึ้นมาโดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่นั่นเองครับ